สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับผม น้องเนเน่
นั่งดีๆนั่งดี
สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะก่อน
ค่ะ
นั่งพับเพียบนั่งพับเพียบ
กินจิ้มจุ่ม <laughs> นั่งรถ อืมกินหมูจุ่มน้ำกันครับ อืม
เฮ็ดดีๆค่ะ
กินอยู่ ห้อง โถง
ของครัว
อร่อย
ฮะ อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
อร่อยไหมเมื่อกี้ว่าอู้ผมสลวยสวยงามมาก อู้คีบตะเกียบเป็นด้วยอู้หู เก่งมาก ลูกสาวพ่อ มาใส่ เออ
ไม่อยากเอาให้
เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ
เอ้ย ใส่ไข่ไม่ได้ไข่ดิบนะ เดี๋ยวแม่ต้มให้ ฝาหม้ออยู่ไหน แป๊บนึงแป๊บนึง ลวกเส้นให้ลูก วันนี้กิน หมูจุ่มด้วยกันน้ำจิ้มรสเด็ด แต่ แม่แพรวาไม่ได้ซื้อพริกมา <laughs> ก็เลยไม่ได้หั่นครับผม
จ้า
นะ กินแบบง่ายๆสไตล์เฮ้านี่แหละครับ
แม่ไม่มี
อันนี้ของไม่มีเหรอ
สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า
อันนี้ของอันนี้ของคอไม่มีเหรอ
จ้า มากินหมูจุ่มน้องเนเน่จ้า นั่นเออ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 นั่นเห็นบ่ น้องเนเน่เอาหมูบ่
อ้าวไม่
เฮ้ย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  จะโดนไม้เรียว
มา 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 มากิน
ไปแล้วเครียดแล้ว
<laughs> เขียนแล้ว
เครียดแล้วเข้าห้องแล้ว เดี๋ยวเฮ็ดให้
ไม่ตัวยัง
ตะเกียบ
จะเจ็บบ่
จ้ะ
ไม่เป็นตะเกียบไปไป
น้ำน้ำมันห่อนอยู่ด้วยพี่น้อง
แม่อยากกินน้
ที่บ้านบ่ท่านเดือด
ฮะ
ำแม่ไปเอาน้ำให้แม่
อืม
เดี๋ยวแม่เอาน้ำ คีบกินดิล่ะลูกคีบกิน
ที่แรกว่าสิกินกลางเว้นกัน เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหลาย เลยบ่คิดอยากเลย บ่อยากเข้าเที่ยงแหม
อ่า
ส่วนสิกินข้าวเที่ยงกะ
โอเคไหม
เหยียบ
ฮ้อนบ่
เหยียบเหยียบเหยียบ
ฮ้อนบ่
รับแล้ว
เที่ยงเนาะแม่เนาะ
จ้า อืมอย่าเทใส่ของแม่
อืม ครับ
เอาเส้นบ่
กระดาษทิชชู่มี
คีบเลยค่ะลูกค้า
แม่
จ้า
เตรียมรู้หน่อย
ฮะ
ที่หนูหน่อย
ตะหน่อยมักจุ่มมึงสิครับ
สำหรับข่อยข่อยต้มเอาเด้อค่ะ เอาอะไรนะคะโอ้ยหนู
หนูทำไมหนูจะก็เจ็บเจ็บ
จุ่มแล้ว
เอามา
อ่ะเออ
ใส่กับน้ำจิ้ม
คีบโอ้เก่งจังเลย
ไม่ได้น้ำแบบคีบแล้ว
มันอยากเขียนแล้วไปเลย
ไม่ได้น้ำแบบ
มืดมืดมืด
ไม่ได้น้ำแบบเชียว
ไม่กินแล้ว
ไม่กินไม่กินไม่อยากไม่กิน
ไม่กินกันนั่ง
เออบ่กินบ่กินกันนั่งลง ไปเอาตุ้นๆมาแม่เปิดให้
ไม่อยากกินก่อน อ่ะเดือดแล้ว
ข้าวเขาข้าว
จ้า นี่ ตะเกียบจุ่มเลยแค่ว่า
แม่
กินชาบูก็ได้ อุ้ยมีพริกมาล่าอยู่เด้
เดี๋ยวเดี๋ยวบูหน่อย
เดี๋ยวเอาหมูน้อย
อือหือ อืม
แซ่บพี่น้องเลย
แต่หน่อยอาจสิตึงๆแน่เด้อขอโทษขออภัยนำ แก้ข้าวแก้ข้าว นั่นเนี่ย
เอาลูกอ่ะ น้อง
อืมคลุก วุ้นเส้น เติมพลัง พวกเมียนัวเมีย ให้เลียดสูบฉีดมันปะ อืม very good เฮ็ดกินภายในครอบครัวก็แซ่บเลยพี่น้อง เขามีหมอกระทัดรัด มือตะหน่อยล้างสะอาดแล้วนะครับ ก่อนจะมารับประทานอาหาร
อืม อ่า
อืม ไอแล้วลูก สุดยอดว่ะ
ชอบ
หึ
ชอบ
ไม่ได้กินโดนแล้วนะแม่นะ
อืม
บันนี้คิดจังไดบ่เมียอยากกิน ไปเห็นรถแล้ว เพิ่นอยากกินละ ไปฉลองหนูออกจากรถเฮา <laughs> ที่แรกว่าจะกินกันเว้นกัน แต่หน่อย กับแพ้ว่าค่าอยากส่งของ
แต่ก็เรื่องยานลูกบ่ได้กินน้ำ
อืม ช่วยสิตากปลาช่วยหยังชุดละมุนกันช่วยสิแพ็คของ ก็เลย อ่ะ เดี๋ยวเรากินตอนเย็นกัน
ได้กินพร้อมลูก
อืม
จังแซ่บเหรอ เพราะว่านี่เนี่ยเพิ่นกินน้ำได้แล้วเด้ หาผักก่อน
แม่ตักไข่ ลงหม้อน้ำซุปเนี่ยเสียดายวะ
อืม อืม
แต่ว่าเออใส่เลยค่ะ
วางเลยบ่
ส่วนมากก็หน่อยสิ มักได้มาล่านะถ้าถ้ามีกระทะแบบแยกน้ำซุปนะ อันอันนี้เขามีอยู่เนาะแม่เนาะ มาใส่มาล่ามาล่าตะหน่อยซื้อมาอยู่แค่ว่าสั่งให้ อืมรอ ขึ้น มื่อนี้เว้าหยอกเมีย แม่จ๋า ถ้าแม่จ๋าถูกหวย สองล้านให้ พ่อเท่าไหร่เออ คำตอบเป็นที่น่าเจ็บใจมาก คำตอบเป็นที่น่าเจ็บใจมาก ไม่อยากเล่า ผู้ชายทุกคนต้องหู
ถ้าข้อยถูกสิบสองล้าน อันดับแรกข้อยสิไปนำหาผู้มีพระคุณของข้อย
อ่ะอยากกินหมู
กินหมูจ้ะ แล้วพ่อถามว่า
แม่บอกให้
จ้ะ
แล้วแม่แล้วแม่จะให้พ่อเท่าไหร่มัน บอกเล่นขี่มอไซค์มาถึงลูกเลย อืม ก็เล่นกัน สามคนพ่อแม่ลูกแต่ลูกบ่หูเรื่องเนาะ แม่ถ้าแม่ถูกหวยสิบสองล้านแม่จะให้พ่อเท่าไหร่มัน เมียวะ ไม่ให้สักบาทวะสัน
อ่ะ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 
ไม่ให้สักบาท แต่อยากได้อะไร เดี๋ยวซื้อให้เองวะสัน ความฝันของตาหน่อยก็คืออยากได้
สิไปขึ้นเงิน ขึ้นเงินแล้วแล้วข้อยก็สิไปนำหาผู้มีพระคุณของข้อย แล้วข้อยก็สิเฮ็ดบุญ
อืม ที่เราสัญญากันไว้
อืม
เออ ลืมอะไรหรือเปล่า
รถไถ อยากได้รถไถ เออฝันอีกแล้ว หวยบ่ทันได้ซื้อพอใบ
อีหลีเมียข่อยซื้อรถไถให้ข่อย คูโบต้าคันหนึ่ง
อืม
รถรถรถ แทรกเตอร์แบบเนี้ย
รถไถนา
อืมรถไถนา รถไถนาคันใหญ่ไหม
บ่แบบย่างตาม
โอ้ย
แม่แม่
แต่ว่าความฝันข่อยข่อยอยากได้รถบ้าน
แบบย่างตามเด้รถไถ
เมียข่อยว่า แม่ ถ้าเจ้าซื้อรถไถมา เจ้ายังไปทำมาหากินได้เห็นบ่ล่ะเฮ้ยแต่นั่นไปไหนแม่ เมียข่อยเลยอยากซื้อรถไถให้นะ อืม แม่ใส่เห็ดอันนี้ อร่อยดีว่ะเห็ดอันเล็กๆเนี่ย
มันกึดๆแม่นบ่
อืม มันเหมือนเห็ด อันนี้ปะ เดี๋ยวมันเห็ดคนละอย่าง อันนี้ฟองไข่ด้วยพี่น้อง ฟองไข่อาจจะดูไม่สวยงาม ขอโทษขออภัยด้วยตักฟองไข่ออกก่อนนะ อืม
แต่คือบ่เอาไข่ไข่ออกออกแล้วบ่
มิ ไข่ออกแล้วเดี๋ยวตักฟองไข่ออกก่อน น้ำซุปมันไม่สวยงาม
อืม
แต่ว่ามันอร่อยมาก
ทิชชู่ไหมเนี่ยจ้ะ
คนเฮา คนเฮาทุกคนก็มันก็มีความฝันนั่นล่ะ
แม่น
อืม บ่มีความฝัน จินตนาการมันก็บ่เกิด
ข่อยฝันตลอดเด้ว่าข่อยถูกหวย
อืม
ถูกใบเดียวข่อยก็ว่าถูกเด้ ถูกห้าบาทสิบบาทข่อยก็ว่าข่อยถูก
ความฝัน
ข่อยดีใจ
แต่ ในความเป็นจริงเราก็ต้องทำ
คนที่ที่คนที่ที่ถูกเลขต้องคนที่ชาติที่แล้วเฮ็ดบุญมาหลายหลาย
ทำงานด้วยนะ อืม ก็แม่นว่า สิท่าจะ ความฝันมันก็บ่แม่น
แล้วพอถูกเลขแล้ว ต้องหมั่นเฮ็ดบุญเด้ บ่แม่น บ่แม่นถูกแล้วบ่เฮ็ดเด้ คนที่ถูกรางวัลน่ะ อย่างน้อยคนดอกที่ที่โชคดี บางคนก็มีทุกขลาภ คือจั่งจำได้บ่ ที่ช่วงหนึ่งที่เรา
อืมอืมอย่าบ่ต้องไปเอ่ยชื่อเจ้าข้อยแฮ่งโดนข้อหาอยู่
บ่แม่นที่ช่วงหนึ่งที่ข้อยกับตาหน่อยถูกเลขดู๋ดู๋อะ แล้วเจ้าถูกไฟช็อตแล้วข้อยตกรถน่ะจำได้บ่
อืม
ช่วงนั้นน่ะข้อยถูกเลขดู๋ ถูกติดต่อกันเลยเนาะพ่อเนาะ
แม่
ถูกแบบ ถูกแบบเวอร์วังอลังการเลยอะ
แม่ แม่
จ้าโอ้โอ้มียาเบิดแล้ว
แม่ สามสามชั้นแพ้แพ้ซื้อมาจาก ซีพี
โอ้
พี่น้อง
อ๋อ
ซี พี ที่เขาเจ้าสไลด์แล้ว กรุบกรุบ แค่ว่าจะเป็นคนมากินสามชั้นมากเลย
ข้อยคืออิ่มแล้วนี่
อืม
อิ่ม
อืมกำลังอร่อยเลย
ข้อยสิกินแตงโม
กินก่อนกินก่อน แต่ก่อนจำได้ตั้งแต่
แม่โดนเล่นอีกแล้วนะ
ยังบ่ทันมีน้องนี่นี่แค่ว่าอยากกินหมูสามชั้นไปซื้ออยู่ตลาด โอ้ยบ่แม่นอยากกินแบบเบคอนไหม
เออย่างเนาะ
อืม นี่ล่ะ เบคอนแค่ว่า เฮ้ยทำไมมันแข็งๆอย่างนี้
ย่างออกมายำก็บ่ได้
อืม หมูเถ่าเนี่ย
จักวะ
อืมแต่ว่าเนี่ย
เข้าดีกว่า
ไปแม่ไปเอาแตงโมมากินดีกว่า กินแตงโมไหม กินไหม
กินน้ำ
ขอโทษแม่จ๋าก่อน
เดี๋ยวเจียวกินน้ำ
จ้า ขอโทษเออ ขอโทษค่ะ
ขอโทษ
จ้า
ไม่อยากกินน้ำ
อ่ะกินลูก
ไม่อยากกินน้ำสไป
สไปซ์ไม่มีแม่จ๋าไม่ได้ซื้อจ้า
แม่ สไลด์โตดีกว่าเฮา
น้องแม่ไปกินแตงโม
ไป ไป
ครับผม
ขอโทษขออภัยน้ำเนื้อจ้าท่าน
บ๊ายบายเน่
ถูกบ่ควร
ต้องตีแล้ว
เพียแต่สั่งสอนให้ลูกให้ลูกจัก